วันมื้อนี้ เราก็ที่ไป ยังวัดยางเก๋งแล้วก็พระธาตุจอมสวรรค์ เอิงยางเก๋งค่ะ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมี แก่ผู้ฟังผู้ตวยค่ะ ในวันมื้อนี้ เราที่ปา ไปตวยค่ะเนาะ พระธาตุประจำเอิงยางเก๋ง ชื่อว่าพระธาตุจอมสวรรค์ ก็ซึ่งมีความเก่าแก่ มายาวนาน นะ ประมาณ300ต่อถึง400ปี นะก็ ในพระธาตุนี้นี่ก็ เฮ็ดหยังแหละชื่อว่าพระธาตุจอมสวรรค์ เพราะว่าพระธาตุนี้เป็นพระธาตุ ที่ เวลาสมัยก่อนนั่น กลางคืนกลางค่ำกลางคืนก็ดี นะตั้งเอิงกะเต่านี่ ก็ที่ได้ยินเสียงเพลง นะเสียง ดนตรีค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยตานเจ้าภิกขุตอนหนึ่งอยู่วันลอง ตานเจ้าหันว่า พระธาตุนี่ เวลาตัวมาตั้งกะเต่าก็หันเป็นจึกลอยไว้ ถ้าตัวไปตั้งฝั่งขวามือ พุ่นก็ที่หันพระธาตุจุกเป้งผ้า และถ้าตัวมาถึงที่นี่ก็ที่หัน พระธาตุหันลอยที่นี่ก็เลยคิดว่าเฮาที่มาเฮ็ดพระธาตุที่นี่แล้วกลางค่ำกลางคืนก็เหมือนมีเทวบุตรเทวดา นะมาเล่นดนตรี อยู่ที่100นี้ก็เลยใส่ชื่อว่าจอมสวรรค์ นะเพราะว่าถ้าว่าคนก็ไหนก็หนึ่งแหละเลยมาไวมาสา นี่ก็มีความชื่นอกชื่นใจ ม่วนอกม่วนใจ อันนี้นะ เพราะฉะนั้นแหละก็จึงเลยชวนกัน มาไหว้มาสาค่ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นพระธาตุค่ะที่มี บนห้องว่าเป็นราชสีห์ นะแบบสมัยเก่ามันบ่เหมือนมัน นะ แล้วก็มีพระธาตุขาว พระธาตุนี่นะก็แต่เดี๋ยวนี้ก็มีตุปีลุงเนาะสามแป้ง ไปทาตัวไปครับถ้าเอาไปตัวต้องรอบๆก่อนที่หันเอิงกัดเต่า เอิงย่างเก๋งมาเติมเมืองลานี่ก็หันค่ะ แล้วก็พระธาตุนี่ มีการ ห้องว่าจื้อขนาดเนาะ ห้องว่ามีการ ตี บูรณะใหม่สร้างวิหารใหม่ โดยสมเด็จธรรมพระเจ้าวัดหลวงเจียงยินเนาะซึ่งเป็นคนยางเก๋งพร้อมด้วยคณะศรัทธาปอมเหมียวศรัทธาและ ผู้มีใจสินจมุนเอ่ยยางเก๋งแล้วก็นำโดยท่านเจ้าพระสาติมหาแก้ว นะอเมริกาก็นำปอมเหมียวศรัทธามาสร้างวิหารน้อย ไปเป็นตีอย่างที่เศร้า เวลากระทำบุญกินตานนี่ก็ที่ไรมีนั้นนี่ค่ะ อันนี้คือเป็นพระธาตุความเป็นมาเนาะ ส่วนความเป็นมาเต้ๆนี่ก็ในปับก็ ไม่หันตัวขึ้นนี่ก็ยังมัวแต่ว่ามีอาสาประมาณนี้ค่ะเนาะ ว่าเพราะฉะนั้นไผไล่มาตั้งนี้ไล่มาไว้มาซ้ายก็ขอเจิญเนอะ
เป็นมันอันเชก็เขาตีทั้งหมดเลยตั้งพันทองนี่แหละมาสร้างเนี่ย คือก่อนเต้เนี่ยมันแต่ของยางเก๋ง
ค่ะ อ๋อ
ยางเก๋งนี่มันเสร็จจะเดินช่างอุปกรณ์นะมันย้ายไปย้ายปอกย้ายไปย้ายปอกไปเหมือนช่างยางเก๋งไปแล้วอยู่ไปอยู่ตะควายนะ อันนี้ห้องยางเก๋งไปวะนะแจกไปก็ไม่แจกไปเขาจะมาอยู่นี่อยู่นู้นนี่นี่
อ๋ออยากกินใต้
ลองมาในเดียวนี่มันธรรมะสอนเต้ๆก็ เหมือนไอ้ทำมาลองเชียนมานี่ปาก25 ปี ได้ เกือบ20 ปีอันนี้เดี๋ยวที่เป็น140 ปีอ่ะ
อืมค่ะ
อันมันอุคณะเตว่าลองสักลองเช่นเจ้าอาวาสว่านะ
ค่ะ
ให้เป็นเจ้าอาวาสปีในสักปีคำมีหมดเลยนี่วัดนี่
ค่ะ
เหมือนวัดหนึ่งเลย
อืมอายทำกับมันว่าไรทำกับมันแค่มีหรอ
อายุธรรมาอยู่วาสา วาสาสองวาสาปวดถือช่างเมียถือช่างนี่ปีนี้จับที่คนนี้คนนี้มีหมดอ่ะมี เฮ็ดไว้หมด
ค่ะ
แต่ข้าอัดไว้แข็งๆว่าเนี่ยแต่ว่าปวดถือช่างเมียถือช่างเขาไว้เด็กมันพูดเลย
ค่ะอัน
อันนั้นเสียงคำเตียมันเป็นอันโยกไว้ผมเมียมาเนี่ย
ค่ะอันไออันโปเมเรมันโปโลคือค่ะว่า
มีอันนั้นมีดีกว่า
อืม อืม
สักขับตัวนี้ปีนี้คือนี่ว่าหนึ่งสองว่าสามว่าเป็นเจ้าว่าตัวนี้ปีนี้ผมเมียถือคือนี่เอ็มเมีย
ค่ะ
เขาขายไปครั้งสองครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะสองครั้ง
เจ้าว่าสองครั้ง
สองปอดแล้วมันของเจ้าสนีปีเป็นต่อตามดีกันหรือค่ะ
เอาทั้งหมดนี้ก็
อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นผ้ากันเนี่ยพยตามว่า
อ่า
ย้ายวัดหลังนี่มาเนี่ยมันเนี่ยนี่ตั้งเรือนี่นี่
มันตั้งอยู่ตั้งนั้น
ตั้งเรือ เนี่ยอยู่นึกพเหี่ยวเนี่ย
อยู่ที่ตาข่อยแต่ยังเก่งนั่นเนาะ
เอายังกิ่งใต้พุ่งมาตั้ง ยังกิ่งใต้ได้ปลายขึ้นมาดูนี่
ค่ะ
นี่ตีให้รถตั้งเรือนี่ก็
ยาเก่งใต้เนี่ยมันซ้ำมันอยู่ที่ไหนค่ะ
นี่นะตั้งแต่ควายเนี่ยนะที่ใต้เนี่ยนะ เนี่ยไปเหี่ยวตะควายเนี่ย
ไปอยู่ตาข่อย
นี่ที่เอาเป็นเจ้านี่เนี่ยเป็นบานคนเนี่ยเป็นศูนย์คนเนี่ยเป็นคนตั้งแต่ควายนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คนตั้งแต่ควายบนศูนย์ไพ่ศูนย์มันน่ะถือขึ้นน่ะนั่น
อ๋อ
น่ะมันเป็นศูนย์
อ๋อตีอันต่างๆนี่เหมือนต่างเป็นไปอยู่ตะข่อยเนาะ
ไปเหี่ยวตะควายที่เขาอยากจะเข้ามาเบื่อลูกกระเต่ามันมีไปเหี่ยวอ่ะทั้งเนี้ยเดี๋ยวบน หรือที่ตั้งใหม่เนาะเหมือนหมุนนั่นหมุนวัดนี่
ค่ะอ๋อโอ้โหค่ะค่ะอ่า
เดี๋ยวเขาที่สลาไงเขาเอาตัวไงมือนะ
อ๋อค่ะอืม
ตุกปีลงแดงอ่ะ
ค่ะ
นั่น1 2 4 6
ค่ะ อยู่โรงแรมเนาะ
ตุปี วุ้นข้อตุปีวุ้นข้อภาคกลางเนี่ยนี่ปืนกลางเนี่ย
ค่ะ
ตึกเทียมอีกกี่ว่าใช่ตอนนั้น มีอยู่ 36 นะ
ဢေႃႈ မီး 36 တွၼ်ႈ။ ၶွင်တီႈလႂ်ၼႆႉ ဢၼ်ၸဝ်ႈသမီးပီႇပဵၼ် 36 ၶႃႈ ႁိုဝ် 37။
36။
37 ၼေႃႈ။ ဢၼ်လႄႈ ဢၢႆႈသမီးဢၢႆႈထမ်းၼႆႉ ၵႆႉပဵၼ်ၸဝ်ႈဝၢၼ်ႈၵႆႉၵႃႈ။
ၵႆႉပဵၼ်။
မၢႆထိုင်ဝႃႈ မၼ်းၸႂ်ႈ ဢၢႆႈထမ်းၼႆႉ ၶိုဝ်းဝူတ်ႈတီႈၼႆႈယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးလႆႈယူႇ ဢမ်ႇပေႃးသူႇယူႇတီႈၼႆႈႁေ ပႆယူႇၼႂ်းဝဵင်းသူၼ်လၢႆၶႃႈၵႃႈ ၵေႃႈလႄႈ ဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈဝၢၼ်ႈ။ ထၢမ်ဝႃႈၼႆႉ ထႃႈဝႃႈႁဝ်းတႄႇၸႃႉမႃးတင်ႈတႄႇပီလႂ်ၶႃႈ ႁဵတ်းလီ ႁဵတ်းလီ တႄႇၸႃႉမႃးတင်ႈတႄႇပီ
ပီ 19 ၼႆႉ
ပီ 1241 ၼေႃႈ။ ပီ 1241 တူဝ် တေႃႈၼႆႉ ပီ 1306 82။
82 ၼေႃႈ။
82 မၢႆၶႂၢမ်းဝႃႈ မၼ်းမီးဢသၢၵ်ႈယူႇ 142, 43 ပီၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ယၢင်ႇၵဵင်ႇၼႆႉၶႃႈ။ လႄႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈထၢမ်လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ႁေႃထမ်း ထမ်းတီႈဢၼ်တူႈယၢင်ႇၵဵင်ႇၼႆႉ မၼ်းမီးဢႃႇယုမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼိုင်ႈ ႁိုဝ်ဝႃႈ
ဢၢႆႈထမ်းဝႃႈ ဢၼ်မိူဝ်ႈသင်သၵ်းၶၢပ်ႇၼႆႉ မၼ်းႁၢႆလူင်း ၵေႃႈၵုမ်သူၼ်ၸႂ်မၼ်းၼေႃႈ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ သြႃႇဢၢႆႈထမ်းၼႆႉ
ၶႃႈ။
ပဵၼ်ၽြႃး မွၵ်ႈဢႃႇယု 14 ဢီႈလႃႈ ဝႃႈဢီႈလႃႈ ၼႆႉ ၶႃႈ မၼ်းဝႃႈၼႆႉ ၶႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၽြႃးဝႃႈၼွႆႉယူႇ ဢီႈၼႆႉ မၼ်းဝႃႈ ဢၼ်ၶူးဝႃးထဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းၵၢဝ်ႇဝႃႈ ဢီႈၼႆႉ ၵူႈပဵၼ်ႁဵတ်းၼႆႉ ဢီႈဝႃႈ ဢီႈၵေႃႈၼႆႉ။
ဢေႃႈ မၼ်းဝႃႈ ဢဝ်တီႈဝဵင်းမႃးလူၺ်ႈ ႁဵတ်းတီႈၼႆႈ
ႁဵတ်းတီႈႁဝ်းၼႆႉ။
ႁဵတ်းတီႈႁဝ်းၼႆႉ။
ဢၼ်ဝႃႈ ပွႆႇထမ်းၶဝ် ဢေႃႈ ပွႆႇထမ်းၶဝ် ထိုင်သႃႇလႃႇမၼ်း ၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ သၢမ်သီႇၵေႃႉ။
ၶႃႈ။
ႁဵတ်းတီႈဝႃႈ
ႁဵတ်း တႄႇဝႃႈ ပႅပ်ႇမၼ်းၼႆႉ ဢဝ်ၸၢၵ်ႇလႂ် ဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ။
ဢမ်ႇႁူႉ ၶဝ်ဢွၵ်ႇပႅပ်ႇၵူၼ်းလဵဝ်ၶဝ်။ ဢေႃႈ ၽူႈၼဝ်ႈ မိူၼ်ႁဝ်းဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဢေႃႈ ဢူဝ်ႈ မိူင်းလႅမ်ၵေႃႈ ၵႆႉမႃးယူႇၼေႃႈ မိူင်းလႅမ်ၼေႃႈ မိူင်းလူၺ်ၵေႃႈမီးၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ။
လူၺ်မီး မိူင်းလႅမ်မီး မိူင်းၼႆႉၵေႃႈမီး။ ၶႃႈ။ မီးပႃး ၼႆႉ ယေႃး ဢၼ်ၼၼ်ႉ ထႅင်ႈ ယေႃးပႅတ်ႈၶႃႈ သွင်ဢၼ်ၼႃႇ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈမၼ်းၼႃႇ ၸႂ်ႈႁႃႉ ဢၼ်ၼႆႉ
ၶိုဝ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၶိုဝ်းၼပ်ႉတင်ႈတႄႇယၢႆႉမႃးယူႇတီႈၼႆႈၼေႃႈ။
ၼႆႉ ဢေႃႈ ယၢႆႉမႃးယူႇၼႆႉ။
ဢေႃႈ ပၢၵ်ႇပၢႆပီ။
လႄႈ ဢၢႆႈထမ်း တႅမ်ႈပၼ်ၼႃႇၼႆႉ ၶႃႈမႃးၽုၺ်ႇမႃး ၽုၺ်ႇမႃးလႄႈ ၶႃႈမႃး ၶဝ်တႅမ်ႈဝႆႉ တီႈတႄႉ တီႈပႃး တီႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် တူၵ်းၵႃႈၼႆႉ ပေႃးထိုင်ၵႃႈၼႆႉ ယူႇၼႆႉ မၼ်းယူႇမိူင်းၼႆႉ တေမႃးယူႇၼႆႉ လၢႆလၢႆဝႃႈ လၢႆဝႃႈ ဢေႈ မီးပေႃႈမႄႈတူၺ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၼႆႉ ၸိူဝ်းပိူၼ်ႈယၢင်ႈလူး မိူဝ်ႈၶဝ်ယူႇဝႃႈ မီးလူတ်ႉမီးၵႃး မီးလူတ်ႉၶိူင်ႈၵၼ် ယၢင်ႈၵၼ်ၶိုၼ်းၼႆႉ တႄႇဢတ်းတီႈဝဵင်းမႃး ၵေႃႈမီးပေႃႈလီ ၽွၼ်းၼၼ်ႉ တူၵ်းၼမ်ႉၼွင် သီတူၵ်းဢႃႈ သီတူၵ်းလႄႈ မၼ်းၽိူဝ်ႇဢွၵ်ႇသီလိူၼ်းလိူၼ်းဝႆႉၼႆႉ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ တႅမ်ႈဝႆႉၼႆႉ။
ၶႃႈ ၶႃႈ။
ဢၼ်တူဝ်ယၢင်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ တႄႇဝႃႈ မီးတႄႉမီးယူႇ ၶႃႈၵဵပ်းထိုင်ဝႆႉၼႂ်းႁူဝ်မုၵ်ႉမၼ်း။
ၶႃႈ မိူၼ်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းသင်ၶႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ပၵတိႁဵတ်းၶိူင်ႈသၢၼ်ၼေႃႈ။
ဢႃႇၸိပ်ႈၼႆႉတႄႉ သၢၼ် ၶိူင်ႈသၢၼ်
ၼႆႉ ၶိူင်ႈသၢၼ် မိူၼ်သၢၼ် ဢၼ်လပ်ႉၶဝ်ႈဝႆႉ
ၼႆႉ ႁဵတ်းတီႈဢၼ်
ၵွၼ်ႇမႃး သႂ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈသႂ်ႇတဵၼ်း ၸိူင်ႉၼႆႁဵတ်းလႆႈၼေႃႈ။
သႂ်ႇၵပ်းတဵၼ်း
ၵပ်းတဵၼ်းၼႆႉ လပ်ႉၶဝ်ႈဝႆႉ
ၵႃႈၼႆႉ သွင်ယၢင်ႇလႄႈ
သွင်ယၢင်ႇၼႆႉ သူမ်မုတ်ႉပဵၼ်မႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ပဵၼ်ႁွင်ႉႁတ်ႉထၵမ်ၼေႃႈ။
မႆႉ မႆႉ။
ၶႃႈ လႄႈ မိူၼ်ၼၼ် သႃႇသႂ်ႇတွၵ်ႇမႆႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ သႃႇဢၼ်ႁဝ်းပိူၼ်ႈပႆသႂ်ႇၶူဝ်းတၢၼ်းပႆဝတ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းၼေႃႈ။
ႁဵတ်း ႁဵတ်း ႁဵတ်း။
ဢေႃႈ
ႁဵတ်းသွင်ယၢင်ႇၼႆႉလႄႈ။
ၶႃႈ ၼႆႉၶိုဝ်းပဵၼ်ဢႃႇၸိပ်ႈသိူမ်ၶႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢႃႇၸိပ်ႈလၵ်းဢႃႈ။
อาชีพหลักก็ว่าได้ ถ้าว่ามีก๋านอันนี้เฮ็ดกันตึงวันวันนะ
เฮ็ดตึงวันตึงวันใน อาชีพอันนานี่เป็นอาชีพเสริม
อันนาเด็กก็เป็นประจำปี
ประจำปี
ถ้าเดี๋ยวนานี่ก็เฮ็ดเนี่ย แล้วเขา
ถ้าว่าปกตินี่ ถ้าอยู่ตี้หอตี้เฮือนก็เฮาว่าอยู่มาหลายมาหลาย
ถ้ามีก๋านเท่านี้เนี่ย อาชีพตึงวันนะ
เครื่องจักสานเนี่ยเนาะ
ตึงน้อยตึงใหญ่ หมอหมดละ
ค่ะ เพราะว่าส่วนหลายนี่คือ 90% นี่หมอเนาะ อันตี้หมอนี่บ่ค่อยมีเนาะ
ถ้าว่า
คนสมัยใหม่นี่ค่ะเนาะ
อันใหม่ก็หมอ ค่ะ หมอ อันใหม่ก็หมอ แต่เขาเฮ็ดเนี่ย หมอทุก หมอทุกก็ ไอ้ถ้าว่าอีน้องเป้เขาถึงหมอนะ
อ๋อ
ถ้าอีน้องเป้ก็เขาถึงเอาหมอ เขาสอนกันที่นั่นเนี่ย หมอทุกก็
ค่ะ แล้วท่านี้ถ้าว่าเรื่องของพระธาตุจอมสวรรค์นี่ครับ มัน เอ๊ะ ลองว่าอีกหนึ่งให้อันย่อๆ ของมัน แต่เต้าตี้จะสามีฮู้
อันตี้ อันการตี้ได้อ่านประวัติมันตี้เขาได้มาน่ะนะ ไปยืมไปก็ฮู้ได้ อันตี้ว่าถ้าเป็นซิตี้ เช่นซิตี้โน เช่นซิตี้ เช่นก็กล่าวไปแต่ ตี้ไอ้คำกล่าวนะ ตี้มันไปมื้อนั้นมัน ช่างก่อนวันดองว่า ซิตี้ทั้งนั้นได้มาสร้างว่า
ค่ะ
สร้างแล้วมื้อนั้นนี่ ถ้าคืนอีนี่ต้องปางกะเต่ากันเนอะ
อ๋อ ค่ะ
กะเต่าวันดอง ปาดจามดีนะ คือเขามาฝึกเรื่องมันนะ เมื่อก่อน
ค่ะ
อีเดียวเลย เขาก็ให้ผมสนใจมันเลย แต่มาก็มาอุ้ยมันเป็นเสียงเกียงไป
ค่ะ
เนี่ย ตั้งคุณก็ความสนใจเฮาก็มันนี่มนต์เปิดได้ก็ โอ้โห หลวงปู่หลวงห้างมาถึงอีเหลียวนี่แหละ ต้องเขาลุ่มลาไปเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าติดเจ็บเป็นเขาก็น่ะ
อ๋อ เป็นกันเต่ากัน
เขามาสร้างก็เลย แต่คนยังดังยังกินสร้าง
ค่ะ อันมันสร้างเหมือนเดียวกับวัดอะ หรือว่าหลังวัดค่ะ
อันไหน
อันธาตุ
โอ้ ถ้าว่าประวัติมันติดอะไรมา 300 ปีไปอะ
ประมาณ 300 ปีไปเนาะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็มื้อนี้ทำให้ท่านจำเจือจอมสวรรค์ค่ะ
อันนั้นเนี่ยเจ๊เขาเข้าใจเนี่ย ก็เขาเป็นตั้งได้นะ มันถัดจุยพระเองน่ะ เอามาสูงนี่ก็เขาตั้งไว้เป็น
ค่ะ
ตั้งเอาไป อ๋อ ตั้งเอา เขาก็ตั้ง
แล้ว
มันจะ ไอ้ก็มันจะคาตั้งนี่ก็ ไอ้ใส่จุดจุดผ้าอะไรอีกน่ะ ตั้งเขาก็เรียกว่าน่ะ ค่ะ ตั้งแต่ว่า
แล้วทำเฮียทำว่าทำมีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเคยแบบมีรัศมีหรือว่ามีความ
มี มี มี
อันที่คนไปปบไปยายครับ
เมื่อก่อนนี่ อันมื้อนั้นเนี่ย อันกับคนหายนั่นเนาะ เปิ้นมา ค่ะ ขุดเอาในมือภายหลายน่ะ ค่ะ อาเตวันน่ะหายไปนี่มาฮู้
ค่ะ
อันในโกนะมาขุดไปนี่ ช่างของที่ดีในมันนี่ มันที่หายมิวหลายมิวไปโก ไปจมหูจมหันโน่นหรอก เขามาขายเวียงก็ไปเก่าเย่ไปเงียบ เงียบมาเตะเงียบมา ไหลมาของไหลมาที่ถังเจีย
ค่ะ
อาจารย์ของหมองมิวกับที่หายของ
ค่ะ
สักชีเด้อ ၶဝ်ၶိတ်းယူႇ။
ပေႃးဝႃႈ ထႃႈမၼ်းပွၵ်ႈ ၼႂ်း 1 ပီၵေႃႈ သမ်ႉၶိုၼ်ႈထၢတ်ႈလၢႆပွင်ႇၶႃႈ။
สมัยก่อน สองครั้งกันเลย ถ้าเลี้ยวนาปอกหนึ่ง อันนั้นตัดข้าวสลากข้าวสาร
ၶႃႈ ประมาณ ถ้าว่า
เดือน 7 เดือน 7 ပႅင်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးၶိုၼ်ႈႁဵတ်းဝႆႉၾႆးၼႃႇ။
ဢေႃႈ မိူၼ်ဝႃႈ လိူၼ် 7 ၵေႃႈ လိူၼ် 7 ၼေႃႈ။ လိူၼ် 7 မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။
မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ် သွင်ပွၵ်ႈ ဢၢႆႈလဵဝ်ၼႆႉ သမ်ႉႁဵတ်းပွၵ်ႈလဵဝ်ဝႆႉ ႁဵတ်းလိူၼ် 5 ဝႆႉ။
လိူၼ် 5။
ထႃႈဝႃႈလိူၼ် 7 မၼ်းသမ်ႉၽၢပ်ႇပိူၼ်ႈၼေႃႈ ထၢတ်ႈဝဵင်းၸႆး ထၢတ်ႈၸွမ်လွႆး တီႈၼႆႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈပၼ်ႇမိူင်း ပိူၼ်ႈၵေႃႈၶိုၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းၵိုမ်း။
ၶႃႈ။
လီၵႃႈ လႄႈ ပၼ်တႃႇ တူႈၽၢၼ်ႇ တူႈၽၢၼ်ႇၵၢၼ်ၸမ် ၶႂ်ႈမႃးသူႇထမ်းလူၵ်ႈ တွၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢႅပ်ႇပွႆးထၢတ်ႈပိူၼ်ႈၼႆႉလႄႈ ပိၼ်ႇပႆပဵၼ်လိူၼ် 5။
ဢေႃႈ လိူၼ် 5 ဢွၵ်ႇ 8 15 ၶႃႈ။
ဢေႃႈ သမႆမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဵတ်းမိူၼ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ။ လိူၼ် 7 ပႅင်း တႄႇဝႃႈ တူႈၼုမ်ႇတူႈၵမ် ၸဝ်ႈၶႆႇမူႇပွႆး ပၢၵ်ႇၶၢမ်ႁိုဝ် ဢဵၼ်ထၢတ်ႈၸွမ်လွႆးႁိုဝ် ဢဵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႄႇၶဝ်ၶႂ်ႈမႃးသူႇထမ်းမႃး တႄႇဢဝ်ပိၼ်ႇၼေႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ သူၶႆႇမူႇပွႆး မိုဝ်းထၢတ်ႈပိူၼ်ႈၵေႃႈ လႆႈပိၼ်ႇၼႃႇ။ မၼ်းၽၢပ်ႇၵၼ်ၼေႃႈ။ တီႈၶဝ်သမ်ႉ ပေႃးမီးၸိုဝ်ႈသဵင်ၵေႃႈလႄႈ ၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ထၢတ်ႈဝဵင်းၸႆး သမ်ႉပိူၼ်ႈမီးၸိုဝ်ႈသဵင် ၵူၼ်းဢိူင်ႇ ပိူၼ်ႈဢိူင်ႇယႂ်ႇ ၵေႃႈပိူၼ်ႈၸၢင်ႈမိူဝ်းတၢင်းပုၼ်ႉဢိတ်းၵႃႈ ၵေႃႈၶဝ်ၵေႃႈတတ်းပႅတ်ႈ <laughs> ဢဝ်လိူၼ် 5 ပႅင်းဢဝ်။
လႄႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈပီလႅဝ်ႉ ႁိုဝ် ပီလႅဝ်ႉ ႁိုဝ် 2 ပီၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းဝိႁၢၼ်ၼွႆႉ ထႅင်ႈတဵဝ်းၼေႃႈ။
ႁဵတ်းလႄႈ
ဝိႁၢၼ်ၼွႆႉ။
ပီလႅဝ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ယၢတ်ႇၼမ်ႉလိူၼ် 5 ပႅင်းၵေႃႈ တႄႇၶႂၢမ်းသပၢႆး ၶႂၢမ်းပႆၶိုၼ်ႈသီႇယူႇ။
ၶႃႈ လူၺ်ႈၵၢၼ်ၶိုဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ၼမ်ၶွင်ၸဝ်ႈသတိမႁႃၵႅဝ်ႈ ဢမေႇရိၵႃႇၼေႃႈ။
ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။
ၼႃႇ ႁႃသတ်ႉထႃးမႃး
ၼႃႇ ႁႃသတ်ႉထႃးမႃး ပဵၼ်ၵေႃႉပဵၼ်ၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁႃသတ်ႉထႃးမႃးၽၢႆႇလၢႆ ဢီႈလွင်ႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈ ပဵၼ်လၢႆဢီႈမၼ်း တီႈၵႅဝ်ႈ တီႈသႁရတ်ႉဢမေႇရိၵႃႇ ပဵၼ်ၵဝ်ႉ ၶႃႈ လႄႈ ၶႃႈၶဝ်ၵေႃႈ ႁႃၸွမ်းဢိူင်ႇၸွမ်းယွင်ႈၶဝ်ၼႆႉၼၼ်ႉၼေႃႈ တီႈၼႂ်းဝဵင်း ႁူႉၸၵ်းပီႈၸၵ်းၼွင်ႉ သတ်ႉထႃးတီႈၼႆႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈပဵၼ်လႆႈ ပတူပွင်ႇပွင်ႇၼိုင်ႈ 150,000 ၼႆႉၼႃႇ ၶႃႈၶဝ်ၵေႃႈ မဵတ်ႉတႃႇပိူၼ်ႈ ၶႃႈ ၽွင်ႈၸွႆႈၵၼ် လိူၼ်ပီလႅဝ်ႉ လိူၼ် 5 ၶဝ်ယၢတ်ႇၼမ်ႉသမ်ႉ ၸႂ်သပၢႆးၶဝ် ၸူဝ်ႈလင်ၶႃႈတီႈ <laughs> တႆးပိူၼ်ႈ ၶႃႈ သမ်ႉလႆႈယၢတ်ႇမႃးယၢတ်ႇၼမ်ႉသမ်ႉၶႃႈ။
ၶႃႈ။
ပီၼႆႉ ပီၼႆႉသမ်ႉ သုၵ်ႉသၵ်ႉလူးၼေႃႈ ပဵၼ်ၶူဝ်ႇဝိတ်ႉၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈ သူၼ်ၸႂ်ၸင်ႇ ပီမႂ်ႇယင်းပဵၼ်လႆႈၶႃႈ ပရထဵတ်ႈပီၼႆႉ ၵေႃႈ ပဵၼ်ၼႃႇ ၶႃႈ ၶႃႈ ၶိုဝ်းမၼ်းႁဵတ်းၵေႃႈမၼ်းလႆႈ။
ၶႃႈ ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ႁဝ်းဝႃႈပဵၼ်ပရဝတ်ႉဢၼ်ၶွင်ဝတ်ႉယၢင်ႇၵဵင်ၶွင်
ၼႆႉၼေႃႈ ၶႃႈ ပဵၼ်သွင်ပွင်ႇဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ၶႃႈ။
ၼႆႉ ၽြႃးၽိၵ်ႉၶုယီႇလူင်ၼႆႉ
ၶႃႈ ၼႆႉ ဢေႃႈ
ဢၼ်ၼႆႉ ပထမၵေႃႈ 86 ၼႃႇ။ 86 ၶၢင်ႈထီႉၼိုင်ႈၼႃႇ။
ဢေႃႈ ၶႃႈ။
86 ၶၢင်ႈထီႉၼိုင်ႈ။
ၶႃႈ။
ၶၢင်ႈထီႉ 36 ၼႆႉ ၶၢင်ႈထီႉသုတ်းထၢႆႉယူႇၼႆႉၼႃႇ။
ဢေႃႈ ၶႃႈ ဢေႃႈ သွင်ပွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။
သွင်ပွၵ်ႈ။
ၶႃႈ ၶႃႈ။ ဢၼ်ထိုဝ်ဝႃႈ ၵေႃႈပရဝတ်ႉၶွင်ႁဝ်းဢႃႉ ဝတ်ႉၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ မီးဢသၢၵ်ႈၵေႃႈ ပရမၢၼ်း 142 ပီ ပရမၢၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ
ဢၼ်ၼႆႉ 142 ၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈၼိူဝ်မႃး မႃးတင်ႈဢႃႉ။
လုၵ်ႉတီႈ တင်ႈတႄႇၼိူဝ်မႃးၶႃႈ။
မႃး တီႈၶႃႈဝႃႈၼႆႉ
မၼ်းၼပ်ႉတီႈၵဝ်ႇၼေႃႈ။
မၼ်းၼပ်ႉတီႈၵဝ်ႇ။ ၶႃႈ။ တီႈၵဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶႃးဝႆႉၵေႃႈဝႃႈ တႄႇဝႃႈမႃးယူႇၼႆႉ မႂ်ႇမႂ်ႇတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃးၼၼ်ႉၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၶႃးတႄႉၵေႃႈ မႃးယၢႆႉမႃးႁဵတ်းမၢၵ်ႇဢုတ်ႇ မီးမၢၵ်ႇဢုတ်ႇၼႆႉ။
ၶႃႈ။
ဢၢႆႈထမ်ႇမ
แล้วก็ตอนนั้นธาตุนี่ก็มีอายุประมาณ 300 ถึง 400 ปี
ဢၼ်တီႈၶႃႈလႆႈမႃးၼႃႇ ႁႂ်ႈယိုဝ်းမိုဝ်းဢၢၼ်ႇၵေႃႈ မူႇလႄႈ ပၼ်ၶႃႈ ၶႃႈၼႆႉၶီႈလိုမ်းမႃး။
ဢေႃႈ ၶႃႈ။
ပိူဝ်ႈၶႃႈႁူႉဝႃႈ ၽႂ်ယိုဝ်းမိုဝ်းၵေႃႈ မူႇလႄႈ သေႃးၵေႃႈလႆႈ ၸၢင်ႈသေႃးတီႈၼႆႈ။
ၶႃႈ။
ထၢမ်ၽႂ် မၼ်းလႆႈတႅမ်ႈဝႆႉလူး။ မူႇၼႆႉ။
ၶႃႈ ၶႃႈ။
ၶႃႈလႆႈတီႈၼႆႈ တင်းလၢႆၶႆႈၼွင်ႉဢေႃႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေၶႃႈလႆႈ ဢၼ်ပူႇထဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းမိူဝ်းသိုဝ်ႉဝူဝ်းသိုဝ်ႉၵႂၢႆးလႄႈ မၼ်းမိူဝ်းဢဝ်သိုဝ်ႉၵႂၢႆး။ ၶႃႈ။ လႄႈ မၼ်းႁူႉမၼ်းႁၼ်။
ၶႃႈ။
လႄႈ မၼ်းမႃးၵၢဝ်ႇၶႃႈ ဢၢႆႈ မႃးၵၢဝ်ႇၶႃႈ ၶႃႈဝႃႈ ပႆယွၼ်းမႃးလေႃႈ ၶႃႈတိမ်း ဢဝ်တိမ်းၽုၺ်ႇဝႆႉဢႃႈ ဢီႈဝႃႈဢီႈၼႃႇ ၽုၺ်ႇသေလႄႈ မၼ်းသွင်လႄႈ ၽႂ်ၸႃႉမႃးယိမ်ၶႃႈ ၶႂ်ႈႁၼ်ၶႂ်ႈႁူႉၼႆႉ မႃးယိမ်ၶႃႈမိူဝ်း ဢဝ်မိူဝ်းႁႃလႆႈၶႃႈ မၼ်းသွင်ၶႃႈၼႆႉ။
ဢေႃႈ ၶႃႈ ၶႃႈ။
ဢၼ်ၵူႈယိမ်မႃးၵေႃႈတၢႆယဝ်ႉၼႆႉ
<laughs>
ၶႃႈၸႃႉမိူဝ်းထၢမ်တီႈၼႆႈၼႃႇ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပရဝတ်ႉတီႈၶွင်ႁဝ်းတီႈလႆႈၼေႃႈ ၵဵပ်းဝႆႉၼႆႉ မၼ်းငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ ၵၢၼ်ၵဵပ်းပရဝတ်ႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇပႆၼိုင်ႈၶႃႈ။
ဢၼ်ပရဝတ်ႉဢၼ်ၸဝ်ႈၶုတ်းၼမ်ႉမေႃႇၼႆႉ ဢဝ်ၽြႃးၸဝ်ႈလၵ်းၶႅင်မႃးၶႃႈ ၵေႃႈပႆသူဝ်ႇမႃးၶႃႈ လႆႈမႃးၶႃႈ ၵေႃႈတႅမ်ႈဝႆႉၼေႃႈ။
ၶႃႈ။
ၼႆႉ ၽြႃးၸဝ်ႈလၵ်းၶႅင်ၼႆႉ ပၼ် 320 ပဵၼ်ၼွင်ႉၶႃႈ ပီၼိုင်ႈၼႃႇ။
ဢေႃႈ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈလၵ်းၶႅင် ဢၼ်ၸဝ်ႈဝိႁၢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။
ၶႃႈၼႆႉ ပၼ် 319 လူး မၼ်းၼႃႇ 20 ၵေႃႈလႆႈ ၶႃႈၵိူတ်ႇလႆႈပီၼိုင်ႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ၶႃႈတႅမ်ႈဝႆႉဢႃႈ။
ၶႃႈ။
ထႃႈဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းဢၼ်ၼႂ်းဝတ်ႉၼႂ်းဝႃး တီႈဝႃႈ ၸဝ်ႈလၵ်းၶႅင်ၼႃႇ လႆႈမႃး ဢဝ်ၵေႃႈပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ပၢင်မႃး ၼိမူၼ်းမႃး လၢႆၽႃႉလၢႆပီ သၵ်းၶၢတ်ႇၶႃႈတႅမ်ႈဝႆႉဢႃႈ။ တီႈၼႆႈမီးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵူၼ်းၼႆႉမီးၵေႃႈ ပႆၶေႃယိမ်မႃး မႃးၽုၺ်ႇဝႆႉ။
ၶႃႈ။
ၸူးႁဝ်းၼႆႉ တေႁူႉၼႃႇၼေႃႈ တႄႇဝႃႈ တေဢမ်ႇႁူႉဢိတ်းၵေႃႈ တၢင်းဝၢၼ်ႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်သဵင်ၼေႃႈ ၶွင်ၽြႃးသႃႇမီႇၸဝ်ႈၼႃႇ ဝတ်ႉယၢင်ၵဵင် တီႈလႆႈႁႂ်ႈၶေႃႈမုၼ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းဝတ်ႉ လႄႈၵေႃႈ ၵပ်းထၢတ်ႈ โดยย่อเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งค่ะนะ